เอานี่อ่ะ
ห้องไหนห้องไหนห้องนี้โอเค
ห้าหก หกคนไว้วันนี้
มาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโรี
ม เป็นโล
่
ห้ามแมวกูดับเบิลวันด้วย
What What the fuck
อะไรนะไอ้มอร์แกนมึงร้อง ว่าไง
คุณ
What the fuck
นะมึงร้องใหม่ดิมอร์แกน
พูดอะไรนะ คุณจะพูดอะไรนะเมื่อกี้
มึงร้องอะไรมึงร้องอะไรเนี่ย
เมื่อกี้คุณจะพูดอะไรก่อน
มึงร้องใหม่ กูไม่ร้องเลยไม่เสียงกู
กูร้องว่ามาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่
อ๋อ
Koonyuan นะ
ใช่มันตี
กูยังไม่ได้ร้องเลยเพลงอะไรไม่รู้จักเลยเพลงเนี้ย โอ้กูไม่เคยดูเลย
โอ้โห
อะไรนะ
มีเป็นโล
เออ <laughs> อะไรนะไอ้แบงค์อะไรเป็นโลนะ
ดูพูดก่
ไม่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 มี
อน
อ๋อ
อะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มีนะ
มีเป็นโล
อ๋อเว้นว่างไว้ไงเว้นว่างไว้
<laughs>
ว่าไว้
โอ้โหหัวไอพีแม่งย้ายใหญ่เหลือเกิน
เป็น ว่างไว้เป็นว่าง
เออ
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยใส่เข้ามาแล้วก็เป็นอย่างนี้ไอ้เหี้ย
พี่พีหัวใหญ่แต่
หัวใหญ่จะสั้นนะ
ดอเล็ก
เออใช่ถัดไป
มาถึงดอประตูข้างหน้าเราเนี่ยเล็ก
อ๋อประตูข้างหน้านะ
อ๋อ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยไม่เน็ตมัน warp อย่างวะไอ้สัส
เออ ไอ้เหี้ย
เหี้ยเน็ต
ไมโครเมตร
เน็ต
พี่พี่ยอมได้อะ
โครเมตร
ทำอะไรไป
กูขยาย
ไมโครเมตร
ใหญ่ได้ไม่เป็นไรกู easy
ไม่ว่าแต่ว่าคนด้วย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอเคทุกคนนี้กูแย่ง
เอาล่ะขออนุญาตเปิดประตูครับ
เอาไอ้เหี้ยกูอยู่ในลิฟต์กูติดอยู่ในลิฟต์
ไปนะ เราตู้ดิไอสอง
ทำไมมันแปลกๆวะ
ช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์
มันแปลกๆคือ
What the fuck
ไม
มันอัป่เดตเหรอวะ
เอา
แป๊บกูติดอยู่ในกู
ฮะ
Koonyuan
ติด
มีคนติดอยู่ใน
ลาก่อนเราไปกันนะ
แต่ลิฟต์
อ่า
แล้วมันเปิดได้ไหม
ครับ
<laughs>
ไง
ถ้า Koonyuan ไม่เดินออกมา
ไอ้เหี้ย
กูติดอยู่ในลิฟต์ไอ้เหี้ย ช่วยด้วย
มันเปิดไม่ได้นะ Koonyuan
ไม่กูติดอยู่ในลิฟต์ เน็ตกูกากไงติดลิฟต์เลยเหี้ย
ดีเจ
ฟ้าผ่าฟ้าร้องโอ้ยแล้วกูแหลกมาก
เอา
ตอนเราเล่นมัน
เฮ้ย
เอาแหลก
ติดตามกล้องแบบนี้อ่ะ
เอ้า
ไปเช็คเลยไฟแช็ก
ผีมัน ผีมันพากู
ไฟแช็ก
warp มาวะ แล้วเลือดกูลดไอ้เหี้ย
เอ้ยนี่
แปลกอ่ะ
เอาไม่เอาไฟแช็กไปอ่ะไฟแช็กฟรี
ไอ้
เดี๋ยว
มีนะพี่
อะไร
เมื่อกี้
มาเลยอ่ะ
อะไร
อะไรมาแล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่
ตกใจมาปะเนี่ยมาจริงไหม
ใช่มั้ง
เดี๋ยวขอคนตู้ก่อนคนตู้ก่อนคนตู้ก่อน
แบงค์อะไรกัน
โอ้ย
นี่ไงตัง
แหลก
อีกแล้ว ไอ้สัตว์กูจะได้ตังเหี้ยอะไรเนี่ย
ตู้มันไปได้เลยไหมเหรออันนี้
ตู้ ใช่ใช่ไม่คนตู้เฉยเปิดเจอไฟแช็กหรือเจออะไร
ให้หาอะไรอ่ะ
ทำไมประตูปิดเองอะ
เจอแต่ดินสอไอ้เหี้ย
เฮ้ย What the fuck เฮ้ย
ไปละกู
ทุกคนหาตู
จริงเหร้อ
มาแล้วเหรอ
เดี๋ยว
หาแล้วหนึ่ง
เปิดประตูนี้จะมา
จะทุบให้
หาแล้วหนึ่ง
เหี้ย
หาตู้แล้วหนึ่ง
ไหนดิ
คนอยู่หลัง สุดเนี่ย
ยังไม่ มา
ไอ้เหี้ยเน็ตกูเน็
โอ้ยแหลกช่วยด้วย
แหลกมาก
ตกู warp หรือ lag วะไอ้เหี้ย
นั่นสินะ
เฮ้ยมันตุ๊บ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 เบื่อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ฮะ
อะไรวะ
บัดดี้เซิร์ฟบัดดี้เน็ตกูเลย <laughs> อันนี้คือหลักกันหมดปะเนี่ย
ไม่รู้
กูก็ไม่นะกู
ไม่นะ
ไม่ตอนแรกอะ
ไม่แหลก
โอ้ยเหี้ยเรียบร้อย
ไม่
ไม่
<laughs>
อะไรวะ
คุณอาชีวะมาจากไหนเนี่ย
มา
มาจากไหนอะ
เมื่อกี้
เฮ้ยเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้ตู้ตู้
เฮ้ ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หายตัว
อาโมย
เอ้าชิบหาย เออ
กูหายตัวแล้ว
เฮียแล้ว
เอื้อ
อาชี
อุ้ย
สีดำ
ตาย
ไอ้เหี้ย
กู
แตก
แล้วคุณอาชี
ตาย
หนึ่ง
ตายต่อหน้าผมเลย
เฮ้ยเหี้ย
ไม่ได้แบงค์
อันนี้ประตูพัง
เฮ้ยมีอะไรด้วยนะวิตามินในเหลี่ยมเหลี่ยมมีวิตามินเฮ้ยมีคนเหลี่ยม
เฮ้ย
เหลี่ยมเหลี่ยม
มีคนเหลี่ยมมีวิตามิน
แทนวิตามิน
ไอ้แบงค์มีวิตามินเหรอ
แบงค์
แล้วก็เล่นเข้าตู้กันหมดเลยนะไม่เปิดประต
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ได้ก็บอกแล้วนะ
ู
เฮ้ยเดี๋ยวนะเพิ่งกูเพิ่งสังเกต
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
หลังดูมาแกนดูหลังคุณแก้มเนี่ยกูเพิ่งสังเกตวะอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อ๋อแมวที่นี่
<laughs> What the fuck
เรียกแมวที่สอง
โอ้โห
แมว10 ตัว
เลี้ยงขนาดนี้
คิดมากเหรอกูไอ้สัตว์
เฮ้ย ล้ออะไรหนุ่มล้ออะไรหนุ่ม
เออ เอ้ยทำไมกูขยับไม่ได้วะ
เย็น
โดนแมวโดนแมวกด
เอา
ไอ้อย่าเพิ่ง
what
ตัง
มันให้ทำอะไรดี ล้อ
หากุญแจมั้งไม่รู้ดิ
เฮ้ยผีหลอกผีหลอก
หากุญแจ
เอาเอา
ผีหลอก
เอาได้แล้วเหรอได้แล้วเหรออ้า
ผีหลอกผีหลอก ไม่มีไม่มี ไอ้กุญแจกุญแจ
เดี๋ยวขอหา
แจอยู่ไหน
เฮ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้วไอ้สัตว์ไอ้
โอเคไปแล้ว
กินนี่กุญแจ
<coughs> ไป
ไป มาไปกูเปิดก่อนก็ได้ ทำไงวะ
แล้วคุณอยู่ไหนอ่ะ
โล motherfucker ไปเลยไอ้เหี้ย
ไปอ้าวกระพริบรอเล่นยัง
จะไปกระตูโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรวาร์ปเลยเน็ตกู สุดยอด
โคตรแหลกไอ้ที่ frame rate โคตรตกตีเปรตเลย
เออมันกูรู้สึกเริ่มหน่วง
ของกูไม่ใช่ frame rate ของกูเน็ตหน่วงเลยไอ้เหี้ยเปิดประตูแล้วหน่วงเออมันเซิร์ฟมันหน่วงปะเนี่ย
กูเริ่มหน่วงแล้วไอ้อะ
มันไปทางไหนอ่ะ
นี่ไงหาห้องอ้อมห้องอ้อมเออเนี่ยทางนี้ เนี่ยนี่
โคตรจะแหลกไอ้เหี้ย
บอกอ้าวเหี้ยไม่ใช่
เอาเดี๋ยวแล้วกุญแจ
อะไรวะ
เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงอะไรหล่นวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเจ้าวัดตับปัก
นี่ไงห้องอ้อมห้องอ้อมมาแล้ว
เฮ้ย ห้องนี้หากุญแจต่อเหี้ยเปิดก่อน
ไหนดูดิ โล่แล้ว fucker เปิดประตูแม่ง
เอาที่ห้องโล่ง เดี๋ยวนะ
หมอแกนไปคนเดียวแบบ100%
อะไรนะ
เดี๋ยววะ เอ้ยเนี่ย
นี่ไงกุญแจ
หลวยเปิดเลยหลวยเปิดเลย
อ้าว
หลวยนำเลย
โห เปิดเด อุ้ย
เออน้ำ
มีไฟ
โอเค
มาขวามาขวา
มาขวา
ขวาแล้ว
มาผ่านตลอด สวิตช์อยู่ไหน
เฮ้ยเนี่ยเจอแล้ว
ไป
เอ๊ไป
โอเค
มาไอ้เฮียมาไปแล้วกู
เอามา ต่อเอ้
เอาตรงนี้
คามกู
ยแย่งกันเนี่ย
แล้วกัน เฮ้ย
<laughs>
เหี้ย
อะไรวะ
แย่งกันโดนแย่งเหี้ย เอเคแม่งเป็นสีดำๆมาเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
<coughs>
ไอ้เหี้ยไอ้เอา
อะไรวะ
เกือบไป
โว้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 
เหี้ยโอ้อายห้ามมอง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 เอาหน้าใส่กำแพงเอาหน้าใส่กำแพงเอาหน้า
ไอ้สัตว์โดนหัว
ใส่เยอะ
แล้วเราจะเปิดประตูยังไงอะ
ใส่กำแพง
แล้วทำไง
เอาหน้าใส่กำแพงพี่เอาหน้าใส่กำแพง
อันนี้นี่หายตัวหายตัวหายตัว ไอ้นี่ไงเออ
ยังไงวะใส่กำแพง
ถอยไปเหรอถอยไปเหรอ
เอาหน้าใส่กำแพงไปเอาหน้าชิดกำแพงไป
โอเคผ่านแล้วกูผ่านแล้วผ่านแล้ว
อ๋อถอยหลังไปเลยถอยหลังไปเลย
เดินถอยหลังก็ได้เดินถอยหลังก็ได้
คน มีคนตุยอ่ะนี่เมื่อกี้เดี๋ยว
moonwalk แม่งไง
เฮ้ยมาเหรอ
ห้องมืด
อ๋อไม่ใช่ห้องมืด
ห้องมืดห้องมืด
เอามืดเอามืดเอามืด มืด
<coughs>
เอ้ย
จัดจ้า
โลกเดียวเลยกูนะ
เฮ้ยเสียงเคี้ยอะไรวะปึ๊สโอ้ไอ้เคี้ยจะตายจะตายไอ้สัตว์
อะไรอะไร
โดนกัดตูดโดนกัดตูดจะตายแล้ว
เออ แล้ว
เดี๋ยว
เอออะไร
ชิบหายแล้ววิตามินมันฮิ
อ๋อ
ไปได้
วด้วยวะ
พีพี
เลยไปได้เลยไปได้เลยไปได้เลย
วิตามินแม่งไม่ฮิว
อ๋อทิ้งพีทิ้งพี
โอ้แอบแล้วไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เก็บแอบเก็บแอบ
กูตายคาตู้เลยเฮียผี
ตามเลยพี่ด้านหลังด้านหลังพี่พีด้านหลัง ด้านหลังมีตู้อยู่พี่พี
ตาย ตายครับตู้
เฮ้ยตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีกูเข้าตู้แล้ว
ไอ้เฮียกูตาย
เฮ้ยสีเขียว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 
เข้าแล้วออกหลบหลบหลบ
ไอ้เฮีย
เขาแล้วออก
แล้วเมื่อกี้มันไม่ชู่อ่ะมันชู่ตรงห้องสว่างคืออะไรวะ what
โอ้ย
ไอ้ผีอันนี้มันชู่ตรงห้องสว่างได้ด้วยเหรอไอ้ตัวเนี้ย
อีกว่ามันจะมาอีกไหมอะ
ไม่พี่ไม่
โอ้ยมา
เอาไม่ทัน
เออ
เกือบอีก
โอ้ย
มันจะมาอีกไหม
เอ้ย
ไม่ทัน
ไอ้เหี้ยโมแกนตุยต่อหน้าพี่
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดว่ะ
มันจะไปหรือยัง
เต็มแล้วเหรอ
แต่พี่คนเดียวแล้วพี่
เหลืออยู่คนเดียวเหลืออยู่
ไปแกล้ง
เหลือพี่แล้ว
คนเดียว
เอาจริงอะไรเหลือพี่อีกอะ
แต
มันน่าจะไปแล้วพี่
่
โอ้แมวเกาะ
โอ้
เรียบร้อย
เต็มเลยหลัง
ดีจังมาถึงก็เจอรู้เยอะ
แหละ ไอ้แก่
เอาว่าเดี๋ยวคนเดียวเขาไปสู้ชีวิต
<coughs>
ไอ้เหี้ยแอมบูธไอ้เหี้ย
สู้ชีวิต
ตายดีกว่าไหม
เอ้ย
เอ้ย20 กว่าๆเองไอ้กระพริบว่ะไปกระพริบ
เออแต่เพิ่ง 20 กว่าเองมันทำไมรอบสงสัยเราต้อง
ไปกับพี่
warm up วะ มีตา warm ตา
เออบอก
warm
ยังไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลย
เฮ้ยห้องใหม่ปะเนี่ยไม่คุ้นเลย ห้อง
ไม่ห้องใหม่
โอ้ย
ห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิม
หรอห้องเก่าห้องเก่าห้อง
ตาเอ้ย
ห้องเดิม
เดิมห้องเดิม
ตาเอ้ยตา
ไม่หมายถึงว่าห้องมัน
เฮ้ยขนลุก
ดีไซน์มันดูเปลี่ยนไปไอ้ห้องนั้นอะ
เอ้ยตาอีกแล้ว
เออไม่อันนี้ไม่เป็นไรทีอันนี้ไม่เป็นไร แย่งกระทายเจอ
อ๋อสักทายโอ้โหสักทายได้น่าเกลียดมาก
มันตายมันตายใช่ อ๋อ
อ๋อ
เล็ก
ผิดอันผิดอันผิดอัน
อ๋อ
เออถูกแล้วเออโน่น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 เออ
นู่นนู่นไปนู่นไปนู่น อ่า
ฝั่งโน้น เออ
เออ แล้วก็ Open Save เลย
เอา
เอา
เอาเอาเอาซนซนซนเอา
เอา
เฮ้ย
ติดมือ
ไปกระพริบอ๋อไม่ใช่
เตรียมตัววิ่งพี่เตรียมตัววิ่ง
หายแล้ว
โอ้โหเราวิ่งทั้งรูปวิ่งทั้ง
เตรียมตัววิ่ง
แล้วก็ถึงกรอบลูก
รูป
ถือกระเป๋าไปด้วยวิ่ง
เอา
32เองนี่
เอา
32เอง
เออ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ต้อง40ดิปกติอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวแล้วพี่ถือรูปมาจริงเหรอเนี่ยอ๋อปล่อยกลับไปแล้ว
อ๋อ เอารูปหายแล้ว
ปล่อยไปแล้วรูปหายแล้ว
ไปเยอะที่
อุ้ยใครเคาะใครเคาะเรียกว่ามีคนเคาะเรียกว่า
ตาม
โอ้นี่ไงมาแล้วมั้ง
นี่ห้องนี้ห้องนี้มาแล้วห้องนี้มาแล้ว
ขอเรียก
น่าจะมาแล้วมั้ง
33ป่ะเนี่ยมาแล้วมั้ง
กินวิตามินแล้ว
เอาละ
เฮ้ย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 มีวิตามิน
เออมาแล้ว
วิตามินใครไม่รู้
โด บยาก่อนเลย
เออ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 
4 คูณ 100 ครับเจ๊
วิ่ง
ไม่ต้องถามเลยว่าวิตามินใครมาต่อจากผมต่อจากไอ้แบงค์อีกทีหนึ่งน่าจะเป็นวิตามินไอ้แบงค์อะไร
ซ้าย ขวา
ขวา
ตรงตรงต่อตรงต่อ
โอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
วิ่ง
ทางไหนวะเนี่ย
เอ้ยก่อนตรงกลางตรงกลางเออ
กลาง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 
วิ่ง
ซ้ายวิ่งซ้ายก่อน
โอ้ยเน็ตกูว่า
ขวาซ้าย
warp ซะเหลือเกิน โอเค
เอ๊ะ
เออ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 
โอ้โห
ไป4คูณ 100มาแล้ว
มันมาแล้วโอ
เรียบ้ร้อยผ่าน
ป๊อปคอร์น 40
เฮ้ยใครเคาะมาถึงก็เคาะประตูเลย
มันเหมือนอัปเดตหรือเปล่า
เออมันดูมันเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะ บางอย่างอะ
น่าจะอัปเดตนิดนึงมั้งเราไม่ได้อ่านแพทเลย
เออมันดูเปลี่ยนไปนะบางอย่างบางห้องก็แบบ
อัปเดตบั๊กเพิ่ม
บางห้องก็ไม่คุ้นนะเออ
กูว่าเขาน่าจะเปลี่ยนเพื่อเพิ่มความท้าทาย
เออเพิ่มแบบเพราะว่าบางคนมันเล่นจนรู้หมดแล้วไงว่าจบไง
เออเออจริง
เฮ้ยเสียงปึ๊ส
เฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบ
นี่เสียงปึ๊ส
แกปิ๊บ
แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงปิ๊สปิ๊ส
เข้าตู้
เอาเอาเอามาปะวะ
ยังไง
รอมันช้ากันเดี๋ยวผีในตู้บีบคอ
ผีในตู้บีบคอ
ไม่เห็นมาเลย
ไม่มาไม่มา
เออน่าจะไม่มาเอ๊ะ
กุญแจกุญแจหากุญแจ
ดูมีในนี้
ไม่มีไม่มี ห้องอื่นเนี่ยตรงนี้
ให้ลูกแมวเจ๊ช่วยด้วย
<coughs> ยังไงได้ละ
โอเค
แล้วจังหวะนี้ พี่แก้มคนสู้ผี
เขาเป็นคนเดียวที่มาอยู่ที่ไกลกว่าชาวบ้านเขาอะเดียวเลย
เออ <laughs> คนอื่นมาถึงตายหมดเลย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยนึกว่าตกใจหรือว่าใช่
แต่อะไรเฮ้ย
ใจไว้ก่อนเสียง
โนสโคป
มัน เฮ้ยเสียงอะไร
อุ้ยชิบหายมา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 
มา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 ก็ว่าอยู่เสียงคุ้นๆโอ้
ตัว
โอ้โห
ตัวเดียว
สีดำพี่สีดำสีดำ
สีดำสีดำ
ดำดำวิ่งเลย
โอ้ไอ้เหี้ยแอมบูธมันกลางกี่รอบไว้ปกติ
เอ๊ะ
มันมากสุด
สามมั้ง
ห้ารอบมั้ง
สามมาห้าเลยเหรอ
5 รอบ
มันมา 3 ถึง 5 3 ถึง 5
15เวทจริงๆเลย
โอ้โหประตู
ตัวยังเยอะ ห้องพร้อมไม่สำรวจ
ตอบ
เฮ้ย
ห้องแบบเยอะเชี่ยเชี่ย
ไอ้นั่นมันไฟแช็กเปล่าวะ ไม่ใช่ เออป๊อปคอร์นกูอยู่ไหนวะหาแป๊บนึง จะมาดูหนังรอ
ป๊อปคอร์น
คนนั่งเล่นนี่ต่อแล้วกันนี่
อ๋อมันหนีกันหมดแล้วแม่งหนีไป
อ่านหนังสือรอแล้วกัน
รอ
ทำอย่างอื่นแล้วอะ
เล่นนี้รอเล่น
ไอ้เหี้ยหนีไปทำอย่างอื่นกันหมดแล้ว
นี่แต่ รอเล่นนี้อ่ะ
ไอ้ผมก็ดูอยู่ไงแต่ผมก็อ่าน
เจ๊
เออเขาดูกันอยู่
หนังสือด้วย
ดูอยู่ไงดูอยู่
ไอ้ผมดูอยู่อ่ะทำยังไงก่อนแยกประสาน แยกประสานยังไงก่อน
ก็ส่วนใหญ่ผมจะไปโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามากกว่า
ตาหนึ่งดูจอ
คือสิ่งที่ไม่ใช่
อ๋อ
คอมอีกตาหนึ่งดูจอมือถือ
หนังสืออะ
ไอ้แล้วมึงก็ลองเอาหนังสือวางไว้หน้าจอเลยเผื่อมึงจะสนใจ
อยากตายแล้วอ่ะ
มันเอาหนังสือมาประดับโต๊ะเฉยๆอะ
<laughs> งั้นไม่ต้องมีก็ได้
นี่ไงมอร์แกนวางหนังสือไว้ข้างหน้าบนโต๊ะอ่ะเออแล้วก็พอเวลาตายก็อ่านตอนนั้นแหละ
เนี่ยโลกเนี่ย
กูรู้แล้วไม่มันตายแล้วเนี่ยมันตายแล้วเนี่ย
นี่แหละพี่ทำตลอดอะ
เดี๋ยวห้องหมายเลข50มันนี่ไม่ใช่เหรอวะ
ทำไมนี่อ๋อ
มามอร์แกนมึงต้องใช้หลักสูตรนี้ไหม ออสโมซิส
แล้วคืออะไร
ตอนมึงอยู่หน้าห้องสอบมึงก็นอนทับหนังสือ มันจะไหลเข้าสมองไหม
ซึมซับ
ออสโมซิสออสโมซิส
ใช่หรือเปล่า
อ๋อออสโมซิสไม่เคยเรียนนะ
ออโมซิสมันใช้กับน้ำไม่ใช่เหรอพี่
มึงก็หนังสือ
แต่ก็ขาดไงอ่ะ
ผมใช้ตัวหนังสือ
มึงก็หนังสือมึงจุ่มน้ำไอ้เหี้ยมึงก็เอาไว้บนหัว
โอ้โห มันก็เข้าแต่น้ำหนังสือไม่เข้า
เอ้ยเข้าอยู่
นี่จะห้อง50แล้วแก้ว
นี่ไงไอ้หยวนหยวนนี่ไงก็เอาหนังสือไปต้ม
โอ้
เอาว่า
ว้
ว่า
นั่นแหละ
า
12 บาท
ใช่เลยเพื่อน
วิ่งตายเลยได้ไหม
แล้วแต่เลยพี่
หลักสูตร
โอ้ย
หลักสูตรเอาหนังสือต้มแดงนี่
เน็ตกู
ตัว
เน็ตกูมันจะวาร์ปอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
หาอะไรวะ
นี่ชื่ออะไรนะบอกแก
จะได้เริ่มกันไหมจะได้เริ่มกันไหม
ได้แล้วพี่แต่ว่าผมมีเวลาจำกัด
อ่ะเดินย่อแล้วทำไมมันไม่สนอ่ะ
อ๋อเดินย่อเออมันไม่เห็นเลยอะ
เออเนี่ย
เฮ้ย
ตาบอดไงอันนี้
what
เฮ้ย
ตาบอด
เฮ้ย
ทำได้จริงทำได้เจ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมาแล้วโอ
ใช่หรือเปล่า
้
ใช่หรือเปล่า
โอ้ยแล้วมันเต็มแล้ว
เฮ้ย
อ๋อแต่ว่าอย่าใกล้เกินอย่าใกล้เกิน
อ๋อเข้าใจแล้ว
อ๋อเฮ้ย
เอ้ยดีว่ะ
นี่คืออย่างนี้ตาบอดกับกลิ่นจมูกมันดีมีสองอย่าง
โอเค
อ๋อแปลว่ากินเพราะว่ามันได้กลิ่นเรา
ตาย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 
เออ
อ่า
กินตัวอะไร
โดนแดกกินตัวแล้ว <laughs> เรียบร้อย จู่ๆก็ไปดิสเรื่องนี้ซะแล้ว อ้าวแล้วไอ้แบงค์หาย ใช่ไหม
แบกหาย
ในวงนี้ไอ้แบงค์หายไปไหนอะ
ไปไหนวะ ไอ้แบก
พี่กดด้วยพี่กดด้วย
ไอ้แบงค์
กดยังไงกดออก
หายไปไหนแล้ว
เดี๋ยวออกก็ได้ออกก็ได้เดี๋ยวผม
เปลี่ยนเน็ตมาเปลี่ยนเน็ต
อ่ะออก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 
ก็เปลี่ยนเน็ตให้
ออกงั้นออกงั้นออก
อ๋อ